พี่น้องเอ๋ย สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าสิเพแตกม้างคือน้ำถูกข้าวเหนียว สามัคคีกันไว้คือฝนแสนห่า ตกลงมาจากฟากฟ้า ไหลโฮมโฮงสู่หนอง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อตกปลาในทุ่งนานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ
สวัสดีครับ
หมอตักนะคะ ราชันต์ฟาร์มค่ะ บ้านจำชื่อบ้านบ่ได้ละค่ะ
บ้านข่าโคมครับ
<laughs> บ้าน
หมู่บ้านบ้านเกิดหลวงปู่เสา
อ๋อค่ะค่ะ
ครับบ้านเกิดหลวงปู่เสากันตชิโร่นะครับ พระอาจารย์ของพระอาจารย์มั่น
ค่ะ
ภูริทัตโต
บ้านนี้แม่นบ่บ้านเกิดเพิ่น
บ้านนี้เลยครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่สาวน้ำยืนไปรีวิวหม่องนี้พอดีเลย
อืมคิด
วัดป่าหนองอ้อนะครับ วัดป่าของหลวงปู่เสา และก็หม่องฝังสะดือของ
ค่ะ ของเพิ่นอ๋อ
สายแฮครับ เพราะว่าบ้านเกิดเพิ่นอยู่นี่
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็มาคุยเรื่องของเฮานะครับ
อ่า ตอนนี้นั่งอยู่ใน อ่าบรรยากาศบ่อตกปลา
บ่อตกปลา ฮ่า
คือมันอยู่เถียงนาเนาะนี่เนาะ เขาเอิ้นว่าอยู่ทุ่งนา
ก็อยู่ทุ่งนาครับ
จ้ะ
คือผมมักความเงียบสงบของทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ
ค่ะ
บางคนก็จะปลีกวิเวกออกมา
ค่ะ
แต่ว่ามาอยู่ทุ่งนาแล้วเฮ็ดจั่งใดเราสิมีรายได้
ค่ะ
ปลาเราเลี้ยงไว้เราเลี้ยงไว้เฮ็ดหยัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ บางคนก็เลี้ยงไว้กิน
ค่ะ
บางคนก็เลี้ยงไว้เบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าผมก็เลี้ยงไว้กินนำ
ค่ะ
เบิ่งนำ
ค่ะ
แล้วก็หารายได้นำ โดยการเปิดเป็นบ่อตกปลานะครับ
อ๋อ ค่ะ
บ่อตกปลานี่ก็คือค่าบริการ
ค่ะ
ร้อยหนึ่ง ปลาออกได้ฟรีโลหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ถ้าน้ำหนักเกินกว่าที่เรากำหนดก็บ่ให้เอาออก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นตกได้ตัวใหญ่
ค่ะ
นะครับ มีรางวัลให้
อ๋อค่ะ
ครับ มีรางวัลให้อ่าเป็นส่วนลดค่าคัน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าได้ปลาในทองขึ้นมา
ค่ะ
ส่วนลดค่าคันให้เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตกฟรีเอาปลาออกไปฟรีได้นะครับ
อืม ค่ะ
เป็นเป็นอ่าเป็นการโปรโมทบ่อตกปลานะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นรางวัลให้นักตกปลา
ค่ะ
ตกปลาโดยเฉพาะบ้านเฮาก็นิยมชิงหลิวแน่นะครับ
ค่ะ
เป็นประเภทชิงหลิว สปิวหรือตะกร้อนะครับก็นิยมกันมา
ค่ะ อืม
เป็นบ่อตกปลาเว้นระยะได้นะครับ
ค่ะ
บ่อกว้างสี่สิบกว่าเมตรนะครับบ่อไหลกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ปลาหลากหลายชนิดอยู่ในนี้
ปลา อูหลายครับ
หลาย แล้วก็ปลาหลายนำแม่นบ่คะ
ปลาปล่อยไว้หลายครับ แล้วก็ซื้อมาลงนำนะครับเป็นซื้อปลาใหญ่มาลงเลยนะครับ
ค่ะ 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 คือจั่งปลาหยังแหน่นะคะ เบิ่งหั้นที่ว่ามา
ปลาบึก
ปลาบึกก็มี
นิลในตะเพียนยี่สก
ค่ะ ค่ะ
นวลจันทร์
ค่ะ
ปลาแรด
ค่ะ
ปลา จีนนะครับ
ค่ะ
และผมปล่อยหอดปลากระพงขาว
อยู่ในนี่
แม่นครับผม
อ๋อค่ะ
ปลากระพงขาว
ค่ะ
เอ่อเบิ้งขอบสระนะครับ จะเห็น เห็นหอดหอยจูบนะครับ
อ๋อ ปล่อยหอยจูบนำ
ปล่อยหอยจูบปล่อยหอยเชอรี่นะครับ
หอยขมหอยเชอรี่
ตัวนี้กระช่างกบนะครับ พอดีกบเปิด
ค่ะ อ๋อ ที่เฮ็ดเป็นกระชังนั่นจะเป็นกบบ่ค่ะ
ครับเอ่อตัวนั้นกระทั่งใส่ขังปลาซิวอ่าวนะครับ
อ๋อมีปลาซิวอ่าวนำ
นี่ครับ
<chuckles> เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง <chuckles>
<laughs> ปลาซิวอ่าวเอ่อตอนนี้
ค่ะ
ให้พี่อดุลไปเลี้ยงแล้ว ครับ
อ๋อ แบ่งเพิ่นไปเลี้ยง
แบ่งเพิ่นไปเลี้ยง
อ่า คุณอดุล อึ่งเผานั่นเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ <chuckles>
แม่นครับพี่อดุลพุ่นเพิ่มนะครับ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้นะครับ เป็นกระช่างกบ
ค่ะ
พอดีกบเบิดนะครับ
ค่ะ
โดยการใส่แผ่นโฟมไว้ทั้งใต้กระช่างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาเฮาเอาไม้ไผ่มาสานเฮ็ดตะแคให้มันเป็นช่องว่างขนาดจักฟุตคูณฟุต
ค่ะ
สามสิบคูณสามสิบนะครับ
ค่ะ
เอาแผ่นโฟมมาดันตะแคขึ้นมามันก็เป็นหลุมเป็นหลุมไฟหลุมมัน
ค่ะ
คืออันผาแงงมันจะย้อนลง
ค่ะ
ครับเฮากับโปรยเหยื่อลงนั่น
ค่ะ
น้ำติงกบจะมากิน
ค่ะ
ครับพอกินแล้วมันจะใหญ่ไว
ค่ะ
ขี่ออกมาแล้วปลาในสระก็มาดูดกิน
กินก็ทำความสะอาดไป
ครับกบผมเนี่ยจะขายได้กิโลละร้อยสะร้อยเศร้าร้อยสามสิบ
อืม อ๋อ ค่ะ
ครับเพราะว่าเขาเขาสะอาด
เขาสะอาดดูเนื้อตัวสะอาดนำบัดนี้อ๋อ
ครับ แมนครับคนมาเห็นก็คืออยากนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะย้ายกบลงมาอยู่ครับเพราะว่ากบยังเอาฝากไว้ทั้งน้ำบันอายปัญญูนะครับ
ค่ะ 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 ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
ที่มันดูเป็นธรรมชาติแรง ปลาก็อยู่ในธรรมชาติพี่น้องคะ ผู้มาตกก็คือสิเป็นตา เป็นตาอยากกินอยู่น่ะเนาะ เออเป็นตาอยากกินอยู่คือว่า
ครับเป็นบ่อที่ร่มรื่นนะครับมีกกไม้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
นักตกปลาบางคนเขาเจ้าก็มักแบบบรรยากาศร่มรื่นนะครับมีเปลให้นอนมีแคร่ให้นั่ง
นั่ง ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับอยากกินเผาปลาผม
ฮะ
หอบเตาไปให้เลย
อ๋อ มีบริการนำ
<laughs> มี มีครับมี
มีบริการอยากเผาปลาก็เผาได้
อยากเผาปลากับมีครับผม
อา ค่ะ เห็นมีอิหยังเกาะอีก มีไก่อบโอ่งติบ่
ไก่อบโอ่งครับปลาเผาเครื่องดื่มอาหารตามสั่งนะครับ
อั่น เอาจั่งซี้ซะ เราย่าง ย่างไปแล้วก็ไปเบิ่งไก่อบโอ่งนำค่ะ
โอ้
เห็นอบไว้อยู่แม่นบ่คะตอนนี้
อบไว้ครับ
มีบริการนำแม่นบ่ถ้ามีคนสั่งน่ะ
ครับมีครับ
อ๋อ ค่ะ ป่ะ ป่ะ ย่างไปเบิ่งทั้งบรรยากาศรอบ รอบไอ้สานะคะพี่น้อง อยู่เถียงนาก็มีรายได้ เอออยู่ทุ่งนา
ครับอยู่ทงมือหน้าเฮากับมีรายได้ครับ
ค่ะ
ใส่ Facebook ให้เป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
โดยการเอ่อเข้ากลุ่มนักตกปลาเนี่ยพวกเอ่อนั่นแหละครับที่ว่ามีหมายตกปลาจังซั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮาก็แชร์โพสต์เฮาแหน่
ค่ะ
นะครับให้ผู้คนได้เห็น
ค่ะ เย็นดีเดะพี่น้องคะ ลมอยู่ตลอดเนาะ
ครับ
นี่
ลมทงไร่ทงนาเฮานะครับ
ค่ะ สระเลิกบ่คะไอ้หมอตัก
สาตอนนี้น้ำอยู่ประมาณเมตรห้าสิบครับ
อ๋อค่ะ
บ่ลึกครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนผมจะบ่ได้ทันได้แต่งสาใหม่น้ำมันจะถึงคานพอดีนะครับ
ค่ะ อ๋อ ถึงคานไอ้เรือนเรา
ครับพอดีผมแต่งสาใหม่เฮ็ดตะลิง
จ้ะ
ตะลิงบัดนี้น้ำมันก็เลยอยู่ระดับต่ำ
ค่ะ
ผมมักแบบประเภทนอนแล้วเอาน้ำมือมือปลายน้ำเล่น
อ๋อ บ่ ปลาแหมว่าหั้นเห็นหลังปลาไว
<laughs> มีความสุข
ๆ ไปพี่น้องอุ๊ย
<laughs> ปลาหลายครับปลาหลาย
ตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะ
นี่ครับในหน้าเอ้ยในสา
ค่ะ ในสระ ว้าย บักหอยจูบ
ใน ในสาก็จะปล่อยหอยไว้นะครับ
หอยขม ค่ะ
เบิ้งครับขนาดเขา
ใหญ่กว่าหัวแม่มือสาวน้ำยืนอีกพี่น้องเบิ่ง
เออ เบิ้งโบย <laughs> มือ
เบิ่งเล็บมือดำดำ เล็บมือดำดำว่าซั่น
มือเราหน่อย
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามือผมใหญ่คือยังมันบ่ใหญ่นะครับ
ว่าที่มือเพิ่นคือน้อยแต่ว่า
เออนี่นะครับ
เออ พี่น้อง ไม้ไผ่เสียบไว้
ไม้ไผ่เสียบไว้มันก็คือ
ส่ำสิกินว่าตานี้ <laughs> แค่ยกขึ้นนี่ก็เอาไปอ่อมได้แล้วเนาะ
ครับโอ้ยหลายครับ ตรงนั้นก็หลายครับตรงไอ้พอดีตัดงาไส้ลงนะครับเพื่อนก็จะเข้ามาอยู่นี่แน่
อา ค่ะ ค่ะ โอ้ ดีหลายพี่น้อง นี่ มีอยู่มีกินมีฮอด
ครับนะหอยเชอรี่ครับ
รายได้ มีหอยเชอรี่นำ
ครับมีหอยเชอรี่แต่ว่าก็บ่ค่อยแพร่นะครับ
จ้ะ
สงสัยปลาปึงมากิน
สู้ สู้หอยขมบ่ได้เนาะ แม่นบ่ หอย หอยขมหลายกว่าแม่นบ่ หอย หอยจูบ หอยจูบ
หอยจูบ
หอยจูบ หอยขมเราหลายกว่า
จะหลายอยู่ครับ
ไม้นี่สิมีบ่นี่เบิ่งเบิ่ง บ่ บ่ปานใด
ไม่ไม่นี่บ่ได้ปักลงพื้นครับมันลอย
เออ ลักษณะที่ดีต้องปักลงดินนำแม่นบ่
แม่นครับต้องปักให้เขาจะขึ้นได้นะครับ
อ๋อจ้ะ อ๋อ ระวังตกเด้ <laughs> ตกนี่ก็
นี่ครับ
<laughs> เย็นเป็นหยังพู้นน่ะ
ลูกหอย
อ๋อ ดีค่ะพี่น้อง ดี ไป พู้น ๆ ๆ ย่างไปเบิ่งไก่อบโอ่งนำบัดตานี้เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่พู้น มา หอย
ก็ได้หอยจาก
ค่ะ
สวนพี่แสงสวนพี่ดาวนะครับมาปล่อย
อ๋อ ค่ะ
กิโลเดียวนะครับ
นี่ ๆ ลุงแสงก็อยู่แถวนี้เด้อค่ะพี่น้อง จักเพิ่นย่างไปไสแล้ว ลุงแสงสวนติดดาวค่ะ
<laughs>
ติดตามลุงนำเพิ่นเปิดช่องใหม่เด้ ค่ะ นี่ ใครอยากกินก็สั่งได้ ใครอยากกินก็สั่งได้ ว้าว เหลืองงามขนาด บ่แม่นไหม้แล้วบ่นั่น <laughs>
วันใหม่แล้วบ่เนาะดี
ข้าจะไปถ่ายคลิป งามบ่ บ่แน่ใจว่ากล้องจะจับได้บ่เดี๋ยวเอายกขึ้นมาต้นนั้นงามแรง ตัวนี้บ่แม่นไหม้บ่หมอตัก บ่ดอกเนาะ
พอดีครับ
อู้
อันนี้ใกล้ใส่หน่อยนะครับพอดีเผอิญไปปกติผมจะใส่ใกล้ใส่โลสอง
ย้อนแสงไหม อืมค่ะ
อันนี้ไปได้ใกล้ใส่โลแปดขีดเอ้ยใส่แปดขีดมา
อืม จ้ะ
มันก็เลยตัวหน่อยนี่
จ้ะ
เอามาอบสาธิตครับผม
โอ้ดี ค่ะ เอาให้เบิ่งพี่น้อง
<laughs>
นี่คือไก่อบโอ่งนะคะ
สูตรน้ำหมักสูตรราชันฟาร์มนะครับ
ค่ะ
เหลืองอลามครับไก่อบโอ่ง
ไม่ได้กินง่ายๆนะลุงแสงบอก
คะ
<laughs>
ไม่ได้กินง่ายๆนะ
ค่ะ
ไม่ได้กินง่ายๆ
เพราะว่า
เพราะว่าคนทำไม่ค่อยว่าง
<laughs> คนเฮ็ดบ่ค่อยว่างนะคะบ่ได้กินง่ายๆ
คนเห็ดบ่ค่อยว่างครับค่าค่ายากไปรักษางัวอยู่นะครับ
จ้าพี่เด้อพี่พจรามามาเบิ่งทางพี่พี่ทางสวนพี่น้อยหนึ่งแล้วเฮา
อ่ารักษางัว คือหกแค่นอ
จ้ะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีบักนงบักนาวโอ้ย
ปลูกปักเวอร์ไว้ครับ
บักเวอเนาะ
มะนาวเวอร์
บักนาวเวอบักเวอหน่วยใหญ่ว่าแม่นบักส้มโอ
ระวังหัวนะครับ
ระวังหัวน้ำนะคะคุณค่ะโอ้พุ่นข่าหัวจิ้งไข่ตะไคร่พุ่นละมีเบิดค่ะนี่บักสังแม่นบ่คะ
ครับแม่นครับสั่ง
ต้นบักสังเนาะ จ้ะอ่ะ
อยู่ทงอยู่หน้าครับ
ค่ะ
อยากมีกระท่อมหน่อยนะครับ
ยูทูบ ค่ะ
อยู่เทิงสระก็เลยเฮ็ดบ้านหลังนี้ขึ้นครับ
ก็เลยเฮ็ด อืมค่ะ
พอได้นอนนะครับเอาไปเอามาก็เลยได้มานอนอยู่หน้า
ค่ะ ได้นอนนาอีหลีเนาะ
<laughs> ได้นอนหน้าอีหลี
ค่ะ
พอสมบัติพัสถานอยู่หน้าหลาย <laughs> ปลาอยู่นี่ใหญ่สุดหกสิบโลนะครับ
ค่ะ หกสิบโล
หกสิบโลครับ
ปลาบึกบ่
ปลาบึกครับผม
โอ้โหพี่น้อง
<laughs>
หนักกว่าสาวน้ำยืนเกือบเท่าตัว <laughs>
ปลาซิวอ่าวก็จะหลายนะครับอยู่นี่ปลาซิวอ่าวนี่ไม่ได้โตขนาดโอ้ซ้ำนิ้วซี่นี่ครับ
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
ต้องรอน้ำมาจังน้อยนะครับ
จ้ะ
ถ้าจังสีได้เห็น
ค่ะอ่ะเอาละพี่น้องคะนี่ก็เป็นเป็นอีกวิธีการให้คนเอาเงินมาส่งหอดหอดหอดทุ่งนาเนาะ
<laughs> ครับหารายได้ให้แม่บ้าน
หารายได้ให้แม่บ้านไปนำ
นะครับ ครับ
แล้วก็มีความสุขกับการอยู่เหมาะๆแม่ๆแบบนี้อ่า
ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเขาแปลงเขาที่ตัดแล้วนะครับ
นานเดี๋ยวสิได้เบิ่งอีก
เดี๋ยวจักหน่อยตามไปเบิ่งครับผม
ค่ะจังตามไปเบิ่งแปลงเขาที่ตัดเพิ่นมีทั้งเห็นบอกว่ามีทั้งหน้าหยอดหน้าวานแม่นบ่คะ
ครับ แม่นครับ
ค่ะเดี๋ยวจังตามไปเบิ่งหม่องหันนะคะ
หน้าหยอด หน้าหยอดโดยใส่รถหยอดนะครับ
จ้ะ
แล้วก็หน้าวานนะครับผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจังตามไปเบิ่งหม่องหันนี่ก็เป็นการอยู่ทงไฮ่ทงนาแบบมีความสุขค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวส่งท้ายคลิปหม่องนี้ก็ให้หมอตักฝากเรื่องบ่อตกปลาเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อครับกับบ่อตกปลาราชันฟาร์มนะครับ search หาใน Google ได้นะครับพิมพ์ว่าบ่อตกปลาราชันฟาร์มจะปักหมุดมาตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปิดบริการกับทุกมือครับโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเปิดบริการได้ครับผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะผู้ใดสนใจก็เชิญนะคะกับเว้นระยะห่างเอาเนาะ
เว้นระยะห่างได้ครับสองเมตรสามเมตรได้เลย
ในช่วงที่มีโรคระบาดโควิดแบบนี้ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหมอตักนำค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนนะคะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ